โอเคฮะ วันนี้เราก็อยู่ Free Fire นะฮะ <laughs> ซึ่งผมก็ ดันมามานานอยู่นะ เก้าสิบดาว ไอ้เหี้ยแทบพอ <laughs> พอแน่นอนนะ <laughs> เจอแต่อะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> ซึ่ง ก็ไปเริ่มเหอะ อย่าให้มันเสียเวลาคนคนที่มาดู ใช่ไหม ใช่ไหมน้องโค โอเค ไม่ต้องไปรบกวนน้องก็ได้นะ น้องหลับก็เรื่องของน้องแหละ ก่อนที่จะโดนดึงขาไป <laughs> แต่ก็เกมซ้ำเหมือนกันนะ <laughs> ซึ่งวันพรุ่งนี้ผมก็ต้อง ตื่นแต่เช้าด้วยสิ แต่ตอนนี้ ตอนนี้มันก็เที่ยงคืนแล้ว คือเราต้องนอนเร็วหน่อย ตัดตัดเสร็จแล้วก็นอนเลยนะ เอาล่ะเราจะไปเก้าสิบเอ็ดดาวได้หรือไม่ ขอให้ได้ ขอให้ได้แค่นั้นแหละ ไม่ใช่จะท้อใจกว่าเดิม <laughs> อือหือ อือหือ ไม่มีอะไรดี <laughs> ยิงโดนไหมล่ะ ขอ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ขอเหี้ยตากู มาดิ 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 โอ้โห ไม่โดนเลย แต่ความคอมเมนต์เรานี่มันสุดยอดจริง ไม่นะเพื่อน เตรียมหลับได้เลยเพื่อน
Double kill.
ไม่หลับว่ะ เฮ้ย ตึงเหมือนกันนะมืออ่ะ เอาเอาเอาเริ่มเริ่มเริ่มไม่เริ่มไม่ตึงละเริ่มไม่ตึงละ
Triple kill.
ยิงแบบรีเลย์ ลาซูมใหม่ฮะซูมใหม่ อืม อืม สองสาม ขอสี่ น่าได้อยู่แต่ไม่เอาอ่ะ
ขอของหน่อย
ตัวใหญ่นะ ไปไปไป
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เฮ้ อ้ายอ้ายขอยิงขานะ แต่โอ้โหไม่มา ไม่โหขามา โอ้แต่อะไรไม่รู้ เคเพที่โหนะพี่ สวย
First blood.
เห็นแล้วเห็นแล้ว เอ้า คนอยากโดนก็ไม่บอก คนอยากโดนก็ไม่บอกพี่ คนอยากโดนก็ไม่บอก อ่า ขอ ขอยิงด้วย
Double kill.
โอ้ คิวคูดาวอยู่อ่ะ นั่นผีถือคิวอะไรนะ
ของอยู่นี่ ขอของหน่อย
ฟื้นฟู อี พี ให้ทุกคนแล้ว
ยังไม่เจอมังกรเลยอะ
ขอบคุณนะ
<laughs> สิ่งที่อยากได้คือมังกรเนี่ย เออ ลืมซื้อก่อนว่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเป็นเหมือนเมื่อกี้อะ เป็นเหมือนคลิปนั้นน่ะ เล่นยังไงไม่ซื้อกอดเลย <laughs> แค่กอดจากศพอื่นไอ้ โอ้ย มุม
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
มุมผมก็เจอเลยมากพี่ เขากลางอาณาเขตไม่ต้อง ไม่ต้องห่วง แต่นั่นไม่ใช่กลางอาณาเขต แต่ยิงไม่ได้ <laughs> เอ้ย เมื่อกี้ยิงได้แล้ว ช่วยก่อนนะ เอาไอ้วอ
First blood.
เอา เพื่อน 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 เพื่อน
ศัตรูอยู่นี่
ขีดตัว อยู่ข้างหลังไง เอาอยู่ข้างหน้ามึงแล้ว ไอ้ ไอ้เชี่ยเนี่ย ไอ้เชี่ยเนี่ย ตัวเยียว
Double kill.
ถ้าเอาไม่ได้มันแปลก มึงปาดคอทำไมเนี่ย จะสร้างความเร้าใจให้เขาดิ <laughs> อย่าสร้างความเร้าใจให้เขา ไม่มีอะไรหรอก ไม่มีอะไร
ทุกคนแล้ว
ก็แค่น้องหันมาเฉยอะ <laughs> โอ้ย โอ้ย มังกร มังกรไม่ออกมาสักตัวเลย
ขอของหน่อย
เออ เอาง่าย พูดดังไม่ได้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวตื่นมีเรื่อง เดี๋ยวตื่นมีเรื่อง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เอา แป๊บนึง ขอเอากอซ่าก่อน
First blood.
ถามก่อนอะไร
Double kill.
ลุมยับเลยอ่ะพี่
ของอยู่นี่
ฟื้นฟู อีพีให้ทุกคนแล้วเร็วให้ทุกคนแล้วแล้ว
ปลดล็อก buff อี พีความเร็วให้ทุกคน
อุ้ยได้แล้ว เอาไปครับพี่ ของดี ไม่ใช้ได้ไง
ขอของหน่อย
ของดีครับ
ของอยู่นี่ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
<laughs> มีคนเอาเหมือนกันนะ แต่ผมไม่มี ไม่มีอะไรเลย
ขอของหน่อย
ไม่มีเกาสามเนี่ย เป็นคนที่ไม่ใช้ก่อไอ้เหี้ย เศร้าจังเลย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ไม่เล่นก่อไอ้เหี้ย เน้นตัวบางไว้ก่อน พี่พี่ ใจเย็นที่ ใจเย็นที่ใจเย็นที่ เรามีเรื่องคุยกันได้อยู่
First blood.
สโลว์แล้ว เราสโลว์กันยิงเพื่อน
Double kill. Triple kill.
อ่าเห็นแล้วไป
พบศัตรูแล้ว
มึงยิงอะไรนะ โอ้โห เอ็ม พี เสย ตึงเกิน <laughs> ตึงเกินไปเป้าจี้ เอาล่ะเราก็ไต่มาถึงเกษตรดาวก็ตีแล้ว อาน่าเราเน้นเน้นปั๊บฮะ ไม่เน้นทำ damage อยู่แล้ว <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับพี่ เอาไว้ เอาไว้ เอาไว้วันไหนดี วันไหนดี ไม่รู้ <laughs> เอาเป็นว่าจบเลยฮะ